ทำข้าวผัดให้พ่อพงกินดีกว่า โอเคเลย ไปทำกันเลยนะคะ กดติดตามช่อง lipasta ที่ตรงนี้นะคะ ถ้ากดแล้ว ไปชมคลิปกันเลยค่ะ ลิพาต้า อะไรดีนะ ได้ของครบแล้ว ไปทำกันเลย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ช่อง ลิพาต้านะคะ
รีพาตาค่ะ
วันนี้เราจะมาทำข้าวผัดมินิ
จะมาทำ
วัตถุดิบก็มีดังนี้นะคะ ข้าว เบคอน แครอท ข้าวโพด อันนี้ก็ชีส อันนี้ซีอิ๊วนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลย ตั้งเตาร้อนแล้วนะคะ เราเอาเบคอนมาวางแล้ว เดี๋ยวรอให้เบคอนมันสุกก่อนนะคะ โป๊ะโว้ สวยๆ เดี๋ยวผัดให้เข้ากันนะคะ เสร็จแล้วนะคะข้าวผัดหนูเดี๋ยวเราใส่กุ้งกันนิดนึง แล้วค่ะ นี่ค่ะเสร็จแล้วค่ะข้าวผัด สำหรับคลิปนี้น้องมะลิก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะที่ดูคลิปของน้องมะลินะคะแล้วอย่าลืมติดตามชมช่องลิพาต้าด้วยนะคะ และอย่าลืมกดไลค์ที่ด้านบน แล้วก็กดแชร์ที่ด้านล่าง แล้วก็กดกระดิ่งที่ตรงกลางวิ